สักวันต้องมีสักวันท่องคำตามฝันปอบใจรอวันที่คอยแสนนกลายวันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใดหัวใจจะคอยจะทนคอย สักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวังถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมนเพราะยังมีเงาของเขาเข้ามาปะปนให้คอยกังวลให้ทนบนทางไฟฝันจะรอวันนา ที่ฝันเป็นจริงได้ทำในสิ่งที่รักและคนเชื่อมันมีเธอเคียงข้างร่วมทางอย่างเข้าใจกันไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ สักวันต้องมีสักวันจะเดินตามฝันไม่ท้อไม่วัน่นด้วยแรงที่มีขอเพียงเธอรออย่ารายอย่ารางไม่ตีจนเป็นคู่ชีวีในยามที่มี